สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูเปิ้ลในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้ความเป็นมาของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก่อนนะคะ เกิดจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรหรือในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองนะคะ พระองค์ทรงชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตแก่พสกนิกรชาวไทย ให้อยู่บนความพอประมาณ พออยู่ พอกิน พอใช้ เป็นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคง หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็คือการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลางนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 3 ห่วง 2 เงื่อนไขนะคะ ห่วงที่1นะคะก็คือความพอประมาณหมายถึงการจะทำอะไรมีความพอดีต่อความจำเป็นและเหมาะสมกับฐานะของตนเองสังคมสิ่งแวดล้อมรวมทั้งวัฒนธรรมแต่ละท้องถิ่นไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปและก็ต้องไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ห่วงที่2มีเหตุผลหมายถึงการตัดสินใจกระทำเรื่องต่างๆต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผลบนพื้นฐานความถูกต้องความเป็นจริงตามหลักวิชาการหลักกฎหมายหลักคุณธรรมและวัฒนธรรมที่ดีงามโดยคำนึงถึงปัจจัยที่เกี่ยวข้องอย่างถ้วนถี่ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆทั้งต่อตนเองและส่วนรวมอย่างรอบคอบ ห่วงที่3การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีหมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับกับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมจากทั้งในและต่างประเทศเพื่อให้สามารถบริหารความเสี่ยงปรับตัวและรับมือได้อย่างทันท่วงที ต่อไปนะคะก็จะเป็นเงื่อนไขแรกก็คือเงื่อนไขความรู้ประกอบด้วยความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้านความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงเพื่อประกอบการวางแผนและความระมัดระวังในการปฏิบัติทุกขั้นตอน เงื่อนไขที่2ก็คือเงื่อนไขคุณธรรมประกอบด้วยความตระหนักในคุณธรรมมีความซื่อสัตย์ขยันอดทนมีความภาคเพียรใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตและรู้จักการแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้อื่น สุดท้ายนะคะก็คือการนำหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้จะนำไปสู่การพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืนพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านทั้งทางด้านเศรษฐกิจด้านสังคมสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมและเทคโนโลยี สุดท้ายนี้นะคะเมื่อเด็กๆนะคะได้ดูคลิปวิดีโอการสอนจบแล้วนะคะเด็กๆก็อย่าลืมทำใบงานให้เสร็จด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ